สวีดัสสวัสดีครับ พี่น้องครับพ่อกันครับ FC สาวน้อยเพลินแพงครับเมื่อนี้วันที่ 18 ครับ วันที่ 18เอ่อเป็นมือของหมอลำสามคณะ ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋ว59 บาท เท่านั้นครับพี่น้องครับอ่าทักไปที่เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ แต่ว่ามาเมืองบัดนี้พี่น้องครับ ผมบ่สามารถหันไปทางนี้ได้เพราะว่ามันสิติดหน้าเวทีแล้วก็ผู้ใดอยากเห็นฉากของสาวน้อยเพชรบันแพงครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับ59บาท หรือบัตรเหมาสองงานครับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับร่วมกันแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทสองงาน <coughs> หรือพี่น้อง <coughs> เฉพาะงานนี้คำนี้ครับห้าสิบเก้าบาทได้เบิ้งเวทีใหม่เลยครับทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วฉากแสงสีเสียงมีอหย่างแน่ต้องเข้าไปเมืองในกลุ่มครับบัดนี้มาเมืองอันนี้บัดนี้พี่น้องนี่เนี่ยเนื้อเปิดเปิดเปิดปาดพูดเป็ดและแล้วก็มาถึงวันนี้ครับนี่ สุดยอดเลยครับ โอ้ยเฮงเฮงปังปังดังดังเด้อเจ้าที่เจ้าทางปูญาตายายเอ้ยเออตอนนี้นะครับมาถึงโดมอาณาจักรเรียบร้อยพร้อมตั้งพังงานนะครับพังงานอยู่โดมอยู่อาณาจักรสาวน้อยเพชรบันแพงเลยครับรถลำโพงนะครับ ทั้งสองข้างเลย น้ำตาสิไหลครับยอดร้อยถอยหลังไปเมื่อหลายๆเดือนที่แล้ว พี่น้องอาจจะเห็นว่าเกิดอิหยังขึ้นกับสาวน้อยเพชรบานแพงครับ แต่และแล้วครับก็มาถึงวันนี้นะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเซี่ยวนุ่มโจนะครับ พร้อมกับนะครับ อาจารย์พร้อมกับ
โอ้
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ช่างครับ อาจารย์ชาติ
สวัสดีครับผม
โอ้
มีแต่ช้อช่างจังว่ามีแต่ช้อชาติอันนี้ไม่ได้กลายเป็นช้อนนนออกมาเนี่ย
เอออันนี้ก็ช่อช่อโชว์น้ำเนี่ย
ชอโชชอโชชอโจชอโจ
ช้อโชว์นะเนี่ยช้อโจนั่น
เออ
ชอโจ
พอได้ดังนะมู
ปาด
เห็นกับหูดูกับตาแล้วอันบ่เนี่ย
คือรอเถอะบัดนี้ นี่เห็นกับตาแล้วนี่
เออ
และแล้วก็มาถึงวันนี้นี่
ที่แรกก็ไปเป็นกังกะอยู่บ่ได้กลางให้เบิ้งบ่ได้หยังให้เบิ้งไปอืม
อ่าอ่า
ลอกกับบ่ได้เหลี่ยมแบบนี้นั่น
อ่าปา
น็อตลอกกำลังสั่งอยู่
ดพี่น้องครับ
เฮ็ดให้มันคือ
อันนี้ในอาณาจักรสาวน้อยเพียนแพงเขาเลยเด้ครับนี่ โอ้มือแรง
เจ้าอย่าใส่หมองนี้นี่ก็
มือนี่เปิดใส่สู้เก่า
บัดนี้มัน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 เคลื่อนง่ายยากบ่เพราะว่าอาศัยเคลื่อนง่ายอยู่เด้
น้อยไม่ใช่ปั้นมาก่อนดิ
อืม
เคลื่อนง่ายหยังวะติจะเป็น
เนี่ยมันอยู่ยากเลย
background ของแมวล่าพาเพลิน
มันคือดึงแค่เส้นเล็ดจากมันนี่ก็เลี้ยวเนาะเส้นเล็ด
อืมอืมอืม
อยู่ในนี่
สองเส้น
บ่ได้ยุ่งกับเขาเลยฉันเฮาตั้งอยู่นี่ก็บ่ได้
โอ้ยมีคนสิไปมีอย่าง
อืม
เสี่ยวสองขั้นปะทะกันเลย
มีก็มี มีก็มีหลอดอยู่หัวหลอด
เป็น background ไหม
เป็นแบ็คเก่าคันว่าเปิดเสียงกันได้อยู่
บ่บ่เปิดเด้บ่เปิด
อิหยังอิหยัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เป็น background แม่อาจารย์
เฮ็ดใส่บ่เนี่ย
บุญแล้วบุญแล้วต้องหาโซนพี่แล้วตั้งสี่กับเพีย
ไม่
อยู่พุ่นเลย
บ่ต้องกับอวยจังที่
อ่า
กันหน้าไว้ที่
อืมอยู่นี่ไกลบ่ได้มันสิยุ่งเขาซ่อม
เออ
กล้องตัวหนึงที่ตั้งอยู่นี่ผู้ใดซื้อบัตรจองตั๋วได้สามารถเข้าเมืองได้มื้อแลงอ่า
แทนกล้องมาหาฉากปั๊บ
เพชรก็มาช่างกล้องตัวหนึงประจำอยู่นี่แล้วบัดนี้กล้องตัวหนึงก็อยู่พุ่นแมวล่า อันนี้เป็น background เลย สู้พร้อม
โอเค
โอ้รอเนี่ยเนาะ
เออ
รอเลยเนาะ
คุณน่ะสายสายลำโพงบ่เห็น
จะเป็นคนนี่ก็สิเป็น
ถ้าแม่นคนนี่แม่นแม่นผมนี่นะ
เลยเนี่ยอาจารย์ซิ่งแล้วอั่นต่อไปให้ไหม
บ
สายูลำโพงจักอยู่หม่องใดล่ะเนี่ยขึ้นไปบ่เห็นสายลำโพงกี่
อ่า
ว่าไม่เห็นอะไรพวกนี้
นั่นน่ะ แกรีดเขาอย่างดีบ่เด้เรื่อง
ผมบ่ต่ออีกอะผมบ่ต่ออีกอะใส่ลำโพง
บ่แม่นหน่อยแสนเนี่ยครับพี่น้องครับ ตั้งแต่คาเฉพาะเห็ดนะครับ สุดยอดเลยครับนี่ เครื่องเสียงวาเทคนะครับ ใช้ของวาเทคครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงวางระบบโดยชอช้างนะครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเวียงกล่องไปได้บนสิไปเห็นเวทีเออมันสิบ่เสื้อไพรอ่า
ไหนถือกล้องให้บ่มาโอ้บรรยายผู้บรรยายไหม
บ่ เออเดี๋ยวบ่อยามันหันไปทางพุ่น
หัวประหารนี่ไหม
เออโอ้
นี่โอ้
รอบักคักเลย
อืมคนที่คนในตู้ลำโพง
กับคนเบ้าอยู่นี่แหละ
บ่ เตะโอ้ยบ่เอาอยู่ทีมฟุตบอลน้ำดอก
เอาสิปล่อยเพลงสู่เก้ามืออื่นเลยไหม
อ่า
ไก่เตี้ยเขาโกยของแน่สู่เก้าเก้านาฬิกาไหม
อันเพลงเต็มมาแล้วอิมวีเต็มมาแล้ว เดี๋ยวให้อาจารย์สร้างเบิ้ง
รู้ว่ามักพระเอกมักเสียวะ
เอาพิชาติกันมาแล้วดิ
เสีย
อ่า
เสียแสดงสมบทบาทหรอครับวะ
เบอร์
เบิ่งอยู่ไสเบิ่งอยู่ไสเจ้าเบิ่งอยู่ไสเจ้าเบิ่งอยู่ไส
อย่าให้เป็น FC ดอกเบิ่งพันใด
เด้
ตอนอยู่ในเครื่อง
เอาแล้วก็ว่าเรา
เบิ่งอยู่ในเครื่องพี่
วิดีโอ
ได้เบิ่งซั่นน่ะ
เสียไปของแก้มเอาคักๆไปเบิ่งในบ้านด้วยค่ะเนาะ
อ่า
เสียขอจนกอดจนเฟียคักว่าเสีย
โอ
โอ้ย
เสียโนนเอาเฉพาะคาเห็ดไฮโดรลิกเนี่ยทอยประมาณเท่าไหร่เฉพาะ
้ ค่าเฮ็ดค่าเฮ็ดไฮดรอลิกค่าเสริมล้อ
เออเออเอียงกันตามได้ร่วมกันในในของว่ามาไฮดรอลิกเนี่ยเนี่ยลำโพงเนี่ยเป็นมาก
ไม่เกี่ยวกับตู้ลำโพงนี่หมดคันละ เฉพาะเอาหัวกับคัสซี หมดคันละห้าแสนกว่าบาทรวมล้อรวมยาง รวมอย่างทุกอย่าง ก็คือออกมารอเลยนี่
อ่า
ออกมาเป็นเป็นลักษณะแบบนี้เลยนี่
อ่า
อ่า
เดี๋ยวบอกแม่สุภาพเจ้าจะไทยไปหนาเวทีเด้อแม่เด้อบอกผู้อื่นเบิดเลยเหลือแต่แม่สุภาพบ่สิไปไทยเวทีเออ
ครับคันละห้าแสนกว่าบาทกะถึงรถถึงลำโพงก็ตกคันละประมาณสองล้านกว่าบาทประมาณสองล้านห้า
โมเมนต์ธรรมดาเลยครับพี่น้องครับ
เฮ็ดถือโพดที่จริงอะเพราะเบอร์หน้าซื้อแพงกว่านี้
ปวด
เนี่ย
เช่นละสมมุติว่าเช่นเช่นราคาตลาด
บัดนี้คือพี่น้องมาพิสูจน์น้ำกัน
นี่ละ
คือเราใช้ power ของชอช้างนะครับ
อีหลีมันได้ใส่น้อยเดี๋ยวก็ต้องซื้อแพงตัว
คือว่า power ชอช้างเป็นจังไดก่อนหมายถึงว่าบ่ได้ใช้หลายแผ่นบ่
มันก็บ่ได้ใส่หลายแผ่นไหมใส่ใส่เบียดสามแผ่นกลางแผ่นหนึ่งไหม
กลางแหลมแท่นเดียว
แม่น
ข้างนึง
กลางกลางกลางแผ่นหนึ่งแหลมแผ่นหนึ่ง
เอาคือสิหน่อยเถอะปกติอยู่แล้วนี่เขาใส่เบียดสองกลางสองแหลมสองบ่ได้ยัง
มันมี
ยังเสียบสุดๆนี่
กลางหก
เออเออบ่คือยังเออนั่นแหละนั่นแหละเออแหลมสองกลางบักที่หาหกแมน
แหลมสอง ทั่วไป อันนี้อันนี้อันนี้คือทั่วไป
เออ
ทั่วไป
ข้างละสิบสองแท่นพูดแล้ว
แม่นปาดคือเอาสะคือเอาสาวน้อยร้องยาคักแท้เจ้า
เฮ็ดให้ปีไก่ปีก้อน
หนูลองยาแล้ว
สาวน้อยหนูน้องยา
แม่นหนูลองยาเลยเด้อค่ะ เอา
ก็บ่มีคนให้เฮ็ดจักเที่ยเนาะ
ไม่ให้มีคนให้เฮ็ดก็อยากเฮ็ดบ่ก็เจ้าด้วยถามว่าอยากเฮ็ดบ่ก็อยากเฮ็ดว่าสิให้เฮ็ดก็ต้องเฮ็ดด้วยบัดนี้
เออ
โอ้เดี๋ยวคลิปหน้ายังว่ากัน เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ครับพี่น้องครับ ฝากถึงแฟนๆ เปิดฤดูกาลครับ ผมว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นต้องมาพิสูจน์อ่า
ด้วยหูดูด้วยตา
แมนมิแต่ว่าเขาว่า เขาว่า เขาซาเขาซาอู้แต่ในก็ต้องสู่การพิสูจน์ด้วยตัวของเจ้าของบ่ได้เขา
ครับ
มาเลยครับ ตรงดิ่งมาที่ข้างสนามกีฬากลางบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
แบ่งแบ่ง มึงกินเบิดมื้อละเจ็ดขวด
วันที่วันเสาร์ที่ 24 กันยายนสอดแจงจางปัง
นะตรงนี้
ผู้ใดมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงครับซื้อบัตรออนไลน์สนับสนุนด้วย
บัดนี้ มึงฟังกูได้มั้ย
การซื้อบัตรจองตั๋วครับ บัตร 129บาท
ผู้ใดว่ากินน้ำอารมณ์แล้วอ้วนเนี่ยมึงเถียงเลยเด้อ
ซื้อบัตรเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ
แต่มึงก็อ้วน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ มาแล้วล่ะพี่น้องครับ และแล้วก็มาถึงวันนี้จะได้หายห่วงครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เอาทั้งหลายแล้วไง
ฝากพี่น้องครับมือแรงครับ สนับสนุนซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ บัตรหาสิบเก้าบาท พี่น้องผู้ใดอยากเห็นฉาก ครับพี่น้องครับปลาห้องสีตั้งกล้องหนึงเนี่ยเนี่ยอยู่หนานุ่มจูเนี่ยเดี๋ยวนี้ฉากอยู่หนานุ่มจูนี่โอ้นนเห็นแล้วเป็นไงฉากฉากฉาก
อวยไปเบิ่งจักหน่อยได้ไหมหรือโอ้มื้อแลงดีกว่าเนาะ
บอบอบอ เอามือแรง
มื้อแลงมื้อแลง
ยังเข้าไปเมืองในแมวล่ะ
แต่เหลียวไปนี่บ่สะออนหยังสะออนอันอันพี่น้องถามหาดูๆนี่แหมเพราะว่ามันอยู่ในใจเฮาตลอดแหมคันไฟแหม
โอ้
เฮาเป็นคนขายตัวดิ
ผู้นี่เออโอ้โอ้เออ
เราเป็นคนรับผิดชอบมืองานอยู่บางน้อยแหม
ถูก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 
ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว
อ่า
จอก็มาแล้ว
จอไม่ก็มา
รถก็มาจอดแล้ว
ไฟไม่ก็เพิ่ม
อืมจัง
ลำโพงก็ไม่
อืม
เสียงสีเสียงก็ไม่สุดเต้นก็ไม่เหลือแต่เสียนุ่นเสียได้เมียไม่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเกาก่อนเกาก่อนเขากำลังมา
เดี๋ยวอย่าเฝ้าลำโพงมันถือว่าได้ใส่งานอันนี้ว่าลินเดอร์อันไม่ไม่มาหันน่ะเออหยอกเซียวซื้อๆเออเหลือแต่อาจารย์สร้างเสียได้เมียมาแน่
ว้า
ว้าย
นี่ก็ได้
วว้าวว้าวว้าวเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นโอ้ยบ่เออเดี๋ยวมาบ่ได้อีกแม่นเออ
เดี๋ยวมาบ่ได้เดี๋ยวมาบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์ชาติคืออยู่อาจารย์ชาตินั่น
กำลังหัวจะมาอยู่น้ำกัน เออเหลือแต่อาจารย์ชาติเสียได้เมียมาแน่แน่นี่ก็บ่ได้
เก้านั่นละ
เดี๋ยวสิบ่ได้มามีให้โอ้ย เอาขอบคุณพี่น้องครับซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ59บาทสาวในเพลงแฟนเพจหมอลำสามคณะนะครับ พร้อมกับสู้เก้าสิบปล่อยเก้าโมงเช้าเนี่ยบ่ได้นอนดอกมื้อนี้อีกแล้ว
แม่น
นอนบ่หลับเลยสำหรับมือปล่อยเพลงแม่น
รอรอแชร์พิง เยี่ยม
แล้วก็รุ่นอีกวันนี้รุ่นกันอีกโอ้เอาโอเคครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่คลิปหน้าพ่อกับแม่อย่าลืมแชร์เพลงครับเก้าโมงเช้าแฟนๆสาวน้อยแพงพร้อมกับนะครับ ไอไอไอบัตรจองตั๋ว59บาทไปเบิ่งฉากน้ำครับ โอเคครับ